สำหรับประเด็นต่อมานะครับอ่ะอันนี้สำหรับคนที่รอเรื่องเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น นะครับมีความชัดเจนจากกระทรวงการคลังมาเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเนี่ยทางคุณรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังนะครับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับออกมาบอกอย่างนี้นะครับว่านโยบายแจกเงินดิจิทัล
ค่ะ อืม
หนึ่งหมื่น บาทนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งพิจารณาอยู่นะครับเบื้องต้นอย่างนี้นะครับจากที่มีเสียงทักท้วงนะใบบัวว่าให้ใช้รัศมี
ค่ะ
สี่กิโลเมตร
สี่กิโลค่ะ
นับจากที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะ
อืม
ตามทะเบียนบ้านเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยอาจจะขยายให้ใช้เงินดิจิตอลนะครับ ภายในอำเภอนะ ตามที่อยู่ทะเบียนบ้านเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็ท้องถิ่นทั่วประเทศความหมายก็คือว่าตอนนี้มันมีแนวโน้มแล้วแหละว่าจากสี่อำเภอมันน้อยไปเนี่ยจะขยายใช้ทั้งอำเภอ
อืม อืม อ๋อ
ก็คือว่า ทะเบียนบ้านอยู่อำเภอไหนก็ใช้ในอำเภอนั้นแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวรอข้อสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับจากคณะทำงานแต่เบื้องต้นมันจะมาแนวทางนี้แล้วแล้วก็ในส่วนเรื่องนโยบายพักหนี้นะครับในส่วนนี้รัฐมนตรีการคลังก็ออกมาชี้แจงด้วยนะครับ
ค่ะ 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 โดยบอกว่ากลุ่มเกษตรกรและกลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะคะ เอ่อ เอส เอ็ม อี ค่ะ บอกว่าผู้อยู่ในเครือข่ายได้รับพักชำระหนี้ มีจำนวนไม่เกิน เจ็ด ล้านราย แบ่งเป็น เอส เอ็ม อี สาม ล้านราย และเกษตรกร สี่ ล้านราย โดยเกษตรกรจะเน้นกลุ่มรายย่อย อยู่ระหว่างพิจารณาว่าจะกำหนดวงเงินพักหนี้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ เอ่อ คุณจุลพันธ์นะคะ ก็ให้สัมภาษณ์ว่าในหลักการจะพักหนี้กลุ่มรายย่อย ไม่ต้องพิสูจน์ความทุกข์ยากใดๆ คาดว่าจะสรุปได้ภายใน สิบสี่ วัน และเสนอครม.ต้นเดือนตุลาคมนี้ โดยภายในสัปดาห์นี้ค่ะ จะนัดหน่วยงานเกี่ยวข้องสรุปแนวปฏิบัตินโยบายดังกล่าวนะคะ แล้วก็เชื่อว่าแนวทางการพักชำระหนี้จะทำได้อย่างไม่ติดขัด เนื่องจากเป็นนโยบายที่หลายรัฐบาลเคยทำมาแล้วค่ะ
ครับก็อันนี้จะเป็นในส่วนของทางเกษตรกรและกลุ่ม เอส เอ็ม อี ก่อนแต่ว่า
อืม
ในกลุ่มต่อไปเนี่ยเตรียมรอได้เลยนะครับเบื้องต้นเนี่ยจะมีในกลุ่มของอ่าในส่วนของครูนะครับแล้วก็ในส่วนของอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวจะตามมา
ค่ะ ค่ะ
อีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายดีๆที่นำเสนอนะครับแล้วก็
เดลินิวส์ร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life สองพันยี่สิบสาม by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life สองพันยี่สิบสาม by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน สิบห้า ตุลาคมนี้